ค่ะขอสวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้ก็จะเรามาดูโคโลสีบทที่1ข้อ27พระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่าในหมู่คนต่างชาตินั้นอะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกนี้คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านอันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรีวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าชีวิตที่เคลื่อนไปกับพระสิริตอนที่2นะคะเราจะย้ำอีกและเราดูอพยพบทที่24ข้อที่16บอกเราถึงการที่พระสิริของพระเจ้าได้ลงมาเหนือภูเขาซินาย และเมฆและพระสิริปกคลุมเหนือภูเขานั้นเป็นเวลา6วันสิ่งนี้ทำให้เราเห็นบางสิ่งนั่นคือการทรงสถิตแห่งพระสิริของพระเจ้าให้เห็นเป็นรูปของเมฆที่ลอยปกคลุมอยู่เหนือภูเขาซินายการสำแดงให้เห็นพระสิริพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้คนยิวในถิ่นทุรกันดารสามารถเข้าใจได้ง่ายกว่าเพราะว่าพวกเขาเป็นคนที่ขึ้นอยู่กับความรู้สึก ด้วยทั้งเขาเรียกว่าฝ่ายกายภาพที่มองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็จะต้องเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ถึงจะเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเขาแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ทุกวันนี้เราอย่ามาเข้าคริสตจักรหรือว่าเวลาเราอธิษฐานพระเจ้าก็ทำได้แต่ว่าไม่ให้เราไปเน้นตรงที่บอกว่าโอ้มาคริสตจักรเราจะต้องเห็นเมฆมาคริสตจักรเราจะต้องเห็นพระสิริปกคลุมมีแสงสีนั้นสีนี้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ปรากฏเราถึงจะเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราไม่นะคะพระสิริของพระเจ้าที่อยู่ในคริสตจักรที่อยู่ในผู้เชื่อพระเจ้าไม่ได้เน้นภาพต่างๆเหมือนสมัยเมื่อก่อนแต่พระเจ้าให้เราทราบผ่านพระวจนะผ่านถ้อยคำของพระเจ้าผ่านความเชื่อที่เราสนิทสนมหรือว่าเราติดสนิทกับพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายในท่านพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่จะเปิดเผยพระสิริของพระเจ้าหมายความว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวและสถิตภายในไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่เหมือนสมัยก่อนถ้าพระเจ้าจะสำแดงได้ไหมก็ได้แต่ว่าเราจะไม่เน้นแต่เราจะเน้นพระสิริของพระเจ้าที่อยู่ภายในเราเพราะฉะนั้นหลายคนเข้ามาในคริสตจักรใหม่ๆก็จะมองว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นพระเจ้าจะอยู่มุมไหนของคริสตจักรเราก็จะเริ่มมองหาบางคนก็มองที่ไม้กางเขนก็คิดว่าพระเยซูจะมาปรากฏที่นั่นวันนี้พระคำของพระเจ้าบอกให้เรารู้ว่าชีวิตที่เป็นชีวิตที่เคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำงานอยู่ในชีวิตของเราอยู่ในวิญญาณของเรา มองดูภายในไม่ใช่มองดูข้างนอก นี่คือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยพระสิริที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นก็เราจะไม่เน้นภายนอกแต่เราจะรู้ตระหนักว่าเมื่อคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเคลื่อนไหวอยู่กับเราทั้งมัดจำทั้งพระวิญญาณเทลงมาเกี่ยวข้องกับการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในบุคคลคนนั้น แล้วก็เมื่อคนคนนั้นหรือว่าคริสเตียนมารวมกันนมัสการพระเจ้านะคะ โอ้มันจะเกิดพระสิริของพระเจ้าการทรงสถิตเนื่องจากทุกคนจดจ่อที่พระเจ้าสัมพันธ์กับพระเจ้าแม้ไม่มีก้อนเมฆแม้ไม่มีแสงวุบวุบวับวับนะฮะเราก็สัมผัสได้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราเมื่อเรานมัสการเราจะสัมผัสกับพระเจ้าเราจะสัมผัสการทรงสถิตในวิญญาณของเราก่อนแล้วก็นอกนั้นเราก็สัมผัสจนขนลุกผ่านร่างกายผ่านกายภาพผ่านซึ่งกันและกันเราสัมผัสได้นี่คือการสำแดงนะคะที่พระเจ้าต้องการให้เราทราบพระประสงค์ของพระเจ้าว่าพระสิริของพระเจ้าที่ทำงานอยู่ในชีวิตของเราในยุคนี้ในสมัยนี้พระวิญญาณเทลงมาพระวิญญาณอยู่กับเราเราเคลื่อนไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากกว่าพระสิริที่อยู่ในตัวอาคารหรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมหรืออยู่บนภูเขาซีนายไม่ต้องไปหาไกลพระเจ้าอยู่กับเรานี่แหละเพราะฉะนั้นหลายคนเลยทีเดียวที่มาแสวงหาและเราก็มองว่าในคริสตจักรมีแสงไหมมีเมฆไหมมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ปรากฏในเวลาเรานมัสการไหมพระเจ้าทำได้แต่ถ้าพระเจ้าไม่ทำในแบบนั้นในต้นฉบับความคิดของเราหรือตามแบบแผนตามพระคัมภีร์เดิมก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่ภายในท่านอยู่แล้ว ความเชื่อของเราจะต้องมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราผู้เป็นใหญ่อยู่ในเราพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำงานในเรานี่คือความเชื่อที่เคลื่อนไปด้วยพระสิริของพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าอยู่นอกเราและเราพยายามที่จะแสวงหาสิ่งนั้นสิ่งนี้การที่เรามารวมตัวกันนมัสการพระเจ้าเพราะเราเชื่อพระเจ้าเพราะเราเป็นพี่น้องกันเพราะเราเป็นประชากรของพระเจ้าครอบครัวฝ่ายวิญญาณเพราะเป็นคำสั่งของพระเจ้าเพื่อเราจะทำพระราชกิจหรือเสริมสร้างซึ่งกันและกันตามพระวจนะคำของพระเจ้าธรรมิกชนร่วมพลังกันในการอธิษฐานเรากำลังรับใช้เรากำลังต้องการที่จะเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันเสริมสร้างพระกายเมื่อเราร่วมพลังกันในการขับผีเมื่อเราร่วมพลังกันในการทำงานรับใช้พระเจ้าอธิษฐานเผื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อเราร่วมพลังกันในการนมัสการพระเจ้าเสียงแห่งชัยชนะก็จะเกิดขึ้น มันเป็นการรวมพลังมันเป็นการที่เราพบกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้านัดเรามาเฉลิมฉลองมานมัสการพระเจ้าเพื่อเราจะรับพระสิริของพระเจ้าที่อยู่ภายในเราเติมเต็มเติมพระวจนะการนมัสการที่เชื่อมต่ออย่างไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้มั่นใจว่าพระเยซูหรือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเราเราก็จะเป็นคนที่ความเชื่อของเราจะเป็นความเชื่อที่ยังเด็กอยู่ ยังมองหาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาประกอบภาพ มาประกอบความเชื่อของเรามาประกอบการดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อของเราไม่ใช่ เราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรานะคะเราต้องมั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำงานอยู่ในเราเราต้องเชื่อการทรงสถิตที่ตามพระวจนะคำของพระเจ้าคือพระคริสต์ทรงสถิตในท่านอันเป็นความหวังแห่งศักดิ์ศรีต้องเชื่อแบบนี้ถึงจะถูกต้องตามพระวจนะในโคโลสีบทที่1ข้อ27และนะคะใน กิจการบทที่2นะคะก็บอกเราชัดเจนว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมาพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับมนุษย์ มาอยู่กับผู้เชื่อนี่คือยุคของเราที่เราจะมั่นใจระดับสูงที่เราจะมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราจริงๆนี่คือการที่เรามีชีวิตที่เคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าแม้ว่าวันนี้ลมไม่พัดแม้ว่าไม่มีเสียงอึกทึกคึกโครมที่น่ากลัวเราก็ยังเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเรานี่คือความเชื่อที่ระดับสูงนี่คือความเชื่อที่เรามั่นใจการทรงสถิตนะของพระเจ้าเรามั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม เราจะไม่กลัวเราจะสามารถที่จะเผชิญทุกสิ่งได้เพราะเรามั่นใจว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราพระเจ้าไม่เคยห่างเราพระเจ้าไม่เคยปล่อยเราทิ้ง แต่พระเจ้าสถิตอยู่กับท่านพระเยซูได้บอกชัดเจนเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านะไม่ได้มาจากการสังเกตหรือว่าเป็นบางสิ่งที่จะสามารถหาได้ในสิ่งแวดล้อมพระองค์ตรัสว่าแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ภายในเรานั่นหมายความว่าอยู่ในวิญญาณอยู่ในชีวิตอยู่ในร่างกายของเราอยู่ในจิตใจของเราลูกาบทที่17ข้อ20ถึง21พระสิริที่ยอดเยี่ยมของพระเจ้าอยู่ในวิญญาณของเราพระคริสต์อยู่ภายในเราให้เรามั่นใจแล้วพระสิริที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าจะเคลื่อนไหวอย่างไม่ธรรมดาทำไมคริสเตียนจึงไม่ทำบาปก็เพราะว่าพระสิริของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา เราไม่มีวิญญาณโสโครกเราไม่มีวิญญาณสกปรกเราไม่มีวิญญาณของโลกแต่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ชีวิตของเราจึงเกลียดบาปชีวิตของเราจึงต่อต้านบาปชีวิตของเราจึงไม่ทำบาปเอาสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของตัวเองเพราะเรามีพระสิริพระวิญญาณนี่แหละอยู่ภายในท่านทำให้ท่านเป็นคนที่เต็มไปด้วยพระสิริเต็มไปด้วยศักดิ์ศรี การทรงสถิตของพระเจ้ามีชีวิตที่แตกต่างมีชีวิตที่บริสุทธิ์มีชีวิตที่ไม่ชอบความบาปมีชีวิตที่ไม่เล่นกับบาปต่อต้านบาปแล้วก็มีชีวิตที่มีศักดิ์ศรีมีเกียรติมีสง่าราศีมีการเจิมมีความบริสุทธิ์ มีอะไรที่แตกต่างมีพลังมีกำลังถ้าเราไปทำบาปเราไม่มีกำลังพระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยเรากลับใจใหม่สารภาพบาปแล้วเราก็เดินต่อและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาสถิตอยู่กับท่านมาทรงทำงานอยู่ในท่านและเคลื่อนไหวในท่านเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจในเอเฟซัสบทที่3ข้อ20ได้อธิบายว่าสิ่งนั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ชีวิตของเราประกอบไปด้วยพระวิญญาณ ฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเราฤทธิเดชที่ทำงานในชีวิตของท่านคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราก็น่าจะเคลื่อนด้วยฤทธิเดชได้ ก็น่าจะเคลื่อนด้วยมิติฝ่ายวิญญาณได้ ก็น่าจะเคลื่อนด้วยชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพรเต็มไปด้วยสิทธิอำนาจเพราะว่าผู้เป็นใหญ่อยู่ในเราในหนังสือ1ยอห์นบทที่4ข้อ4ผู้เป็นใหญ่อยู่ในเราเราพูดกันบ่อยเอเมนเพราะนั้นก็ฤทธิ์เดชทำงานอยู่ในท่านคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละให้เรามั่นอกมั่นใจว่าพระองค์ทรงเป็นพระสิริของพระเจ้าที่ทำงานผ่านชีวิตของท่านท่านจึงเป็นคนที่แตกต่างถ้าเราจะทำบาปถ้าเราจะทำผิดถ้าเราทำสิ่งไม่ถูกต้องพระวิญญาณจะเตือนท่านพระวิญญาณจะส่งเสียงให้กับท่านพระวิญญาณจะสะกิดท่านว่าโอ้ลูกอันนี้ไม่ใช่ เราต้องเป็นคนที่ติดสนิทกับพระวิญญาณติดสนิทกับพระเจ้าจนเราไวต่อเสียงของพระเจ้าถ้าพระเจ้าสั่งเราก็ต้องหยุดทันที เพราะเราเป็นคนที่ให้เกียรติพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและเป็นจอมเจ้านายของเราและเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สถิตอยู่กับเรา นี่คือการเคลื่อนด้วยพระสิริเราไม่ได้ไปมองหาว่าแสงอยู่ตรงไหน เมฆอยู่ตรงไหนอะไรที่น่ากลัวบางทีพระเจ้าไม่ได้สำแดงตามที่เราคิดนะฮะพระเจ้าสำแดงตามพระวจนะพระเจ้าสำแดงให้เราทราบว่าเราต้องติดสนิทอยู่กับพระเจ้าเราต้องมั่นใจในความเชื่อของเราว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับท่าน จริงอยู่ที่ว่าพระเจ้าจะทำอะไรก็ได้แต่ให้เราเชื่อตามพระวจนะคำของพระเจ้าที่เป็นหลักการองค์สถิตอยู่ในเราพระคำพระเจ้าไม่ได้กล่าวว่าฤทธิเดชที่ปรากฏอยู่รอบเราไม่ใช่การเจิมการทำงานออกมาจากวิญญาณของคุณพระเจ้าตรัสภายในวิญญาณของคุณในชีวิตของเราภายใน เพราะฉะนั้นคนที่ใช้เวลากับพระวิญญาณแล้วก็อธิษฐานสม่ำเสมอติดสนิทแล้วก็อ่านพระวจนะนมัสการพระเจ้าทั้งส่วนตัวส่วนรวมคนเหล่านั้นจะเข้มข้นกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะมั่นใจในการทรงสถิตเขาจะได้ยินเสียงของพระเจ้าพระองค์จะเปิดเผยนิมิตทั้งความฝันทั้งการเข้าสู่ภวังค์ทั้งพระเจ้าให้ภาพนิมิตในฝ่ายวิญญาณเพราะนั้นการเคลื่อนไหวข้างในเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่าข้างนอกเมื่อข้างในของเราชัวร์ข้างนอกก็ไม่มีปัญหาทำให้เรามั่นอกมั่นใจถ้าข้างในของคนยังกล้าๆกลัวๆยังไม่มีความมั่นใจเอ๊ะเสียงพระเจ้าหรือเสียงมนุษย์หรือเป็นอะไรอันนี้แหละน่ากลัวเพราะว่าความมั่นใจของคุณนั้นมันไม่ได้มั่นใจเกี่ยวกับการทรงสถิตถ้ามาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะมีสันติสุข เราจะมั่นใจในการทรงสถิตของพระเจ้าทำให้เรากล้าขับผีทำให้เรากล้าที่จะวางมือรักษาโรคทำให้เรากล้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 าเราจะไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ confirm อยู่ข้างในยืนยันตัวตนตัวจริงของเราอยู่ข้างในพระเจ้าเคลื่อนไปกับเราจริงๆนะคะพระองค์ไม่ได้อยู่ข้างนอกพระองค์อยู่ภายในเราให้เรามั่นอกมั่นใจมองดูภายในของเราสิคะว่าเรามีพระวิญญาณไหมเรามีความเชื่อไหมเรามีพระคำไหมเราติดสนิทกับพระวิญญาณไหม นี่คือพระสิริที่สมบูรณ์ นี่คือชีวิตที่เคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้า ถ้ายังไม่มั่นใจเราจำเป็นจะต้องปรับหรือค้นหาหรือแสวงหาจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมเห็นไหมเราต้องไปค้นพระคำนะถ้าเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้อ่านไม่ได้ให้เกียรติพระวจนะคำของพระเจ้าผิดแล้วเราไปมองหาอะไรที่สิ่งที่ปรากฏในสมัยยุคพระคัมภีร์เดิมพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาเฉพาะกิจแต่ในสมัยนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับเรานะคะเรากลายเป็นพระวิหารของพระเจ้าเรากลายเป็นร่างกายของเราเป็นที่ประทับของพระเจ้าโปรดทราบเราต้องเน้นให้ถูกที่ถูกทางเพื่อเราจะรับพระพรเพื่อเราจะเคลื่อนไปก็ไม่แปลกใจหลายคนไม่กล้าขับผีเพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราหลายคนไม่กล้าที่จะรักษาโรคหลายคนไม่กล้าที่จะอธิษฐานเต็มที่เพราะเราคิดว่าพระเจ้าอยู่ที่ภูเขาเราต้องไปประเทศอิสราเอลเราถึงจะพบภูเขาเราถึงจะมีประสบการณ์กับฤทธิเดชไม่จำเป็น ถ้าพระเจ้าให้โอกาสไปก็ไปแต่พระเจ้าไม่ให้ไปพระเจ้าก็อยู่กับเราในวันนี้ในประเทศไทย เอเมน เราไม่ต้องไปแสวงหาเหมือนหลายๆศาสนาแสวงหาบุญ <laughs> แต่เราพบกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าอยู่กับเราให้เรามั่นอกมั่นใจนี่แหละชีวิตที่มีความเชื่อที่ถูกต้องเราจึงไม่ทำบาปเราจึงไม่เอาพระสิริของพระเจ้าไปแลกกับสิ่งนั้นสิ่งนี้เราจึงไม่ให้ร่างกายของเราต่อบาปเราจึงไม่ให้ร่างกายของเราต่อสิ่งที่สกปรกนั้นคริสเตียนจึงไม่มีกฎบัญญัติมีแค่2ข้อใหญ่ๆตอนนี้ก็คือรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองในสมัยก่อนก็บัญญัติ10ประการ แต่ตอนนี้เราก็เหลือ2ข้อ ถ้าเรารักพระเจ้าถ้าเรายำเกรงพระเจ้าเราจะไม่ทำบาปและเราก็จะไม่ทำลายคนอื่นเราก็จะเป็นคนที่รักคนอื่นเหมือนที่เรารักตัวเองเราก็จะอภัยให้กับตัวเองแล้วก็อภัยให้กับคนอื่นเราก็จะไม่เอาสิ่งสกปรกเข้ามาถ้าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าเราก็จะเป็นศัตรูกับบาปกับมาร มันก็ง่ายนิดเดียว ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนขอให้เราเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าเมื่อเรามีการทรงสถิตเมื่อเราเชื่อมต่อกับพระเจ้าอย่างไม่ธรรมดาเราจะมีชัยชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บโรคมะเร็งก็จะตายไปจากชีวิตของท่านให้เรามีความเชื่อเรื่องการทรงสถิตบางทีเราไม่เชื่อเราก็เลยเหมือนกับเราว่างเปล่าไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอะไร มีแต่ปัญหามีแต่ความกลัว มีแต่เรื่องที่วิตกกังวลอยู่ตลอดวันเวลาอันนี้เพราะว่าเราขาดความมั่นใจในการทรงสถิตแห่งพระสิริของพระเจ้าอันนี้อันตรายนะคะ มารซาตานเนี่ยสามารถที่จะส่งปัญหาเข้ามาแล้วก็บีบบังคับให้คุณเนี่ยเคลื่อนไปตามปัญหาเคลื่อนไปตามพายุแต่เราจะต้องลุกขึ้นในฝ่ายวิญญาณว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเราก็จะต่อต้านต่อสู้กับปัญหานั้นได้เพราะผู้เป็นใหญ่อยู่ในเรานี่คือเป็นความเชื่อที่ระดับสูงเป็นความเชื่อที่มีการปกครองของพระเจ้าเป็นความเชื่อที่มีสิทธิอำนาจเหยียบศัตรูเหยียบงูร้ายแมงป่องและมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูเมื่อคริสเตียนลุกขึ้นอธิษฐานขอให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ไม่ใช่อยู่ในสิ่งแวดล้อม พระเจ้าอยู่กับท่าน อธิษฐานมันอธิษฐานมันสามัคคีธรรมกับพระเจ้ามันที่จะสนิทสนมไม่แปลกใจยิ่งสื่อยอห์นบทที่15ข้อ4ข้อ5ก็บอกเราให้เราติดสนิทกับพระเจ้าให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่ามาหาพระเจ้าเพียงเป็นศาสนาถ้าเราเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เหนือธรรมชาติผ่านสิ่งแวดล้อมเหมือนชาวยิวเขาเชื่อกันว่าเห็นพระสิริอยู่เหนือภูเขาซินไนแล้วก็มีเมฆและพระสิริปกคลุมเหนือภูเขานั้นในเวลา6วันพวกเขาก็ตื่นเต้นเขาก็มั่นใจในสิ่งเหล่านั้นแต่ในยุคนี้แม้ว่าพระเจ้าไม่ได้เคลื่อนแบบนั้นพระเจ้าไม่ได้เห็นไม่ได้สำแดงแบบนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราจะเชื่ออย่างถูกต้องที่เราจะเคลื่อนไปกับพระสิริชีวิตของเราจะเคลื่อนไปกับพระวิญญาณนั่นเองพระวิญญาณที่สถิตอยู่กับเราภายในเราเป็นใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกใบนี้ เราจะไม่ได้มองหาหมายสำคัญข้างนอกแต่เราจะเป็นคนที่มั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะตอบเราเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าก็จะตอบเรายิ่งกว่าที่เราขอและคิดได้เพราะฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ประกอบกิจอยู่ภายในเราฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานอยู่ในเราบางทีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับเราแต่เมื่อเราอธิษฐานเราเห็นฤทธิเดชของพระเจ้าไปเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ข้างนอกด้วยซ้ำไปเพราะเราเชื่อว่าพระวิญญาณทำงานอยู่ในเราและเราเชื่อว่าพระเจ้าฟังเราพระเจ้าจะตอบเราทุกครั้งที่เราทูลขอต่อพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าขอให้เราที่จะเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้ามีชีวิตที่เคลื่อนไปกับพระวิญญาณเรามั่นอกมั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราพระคริสต์ทรงสถิตอยู่ในเราเป็นความหวังศักดิ์ศรีเป็นการทรงสถิตเป็นชีวิตที่มีสง่าราศีเป็นชีวิตที่พระองค์จะเคลื่อนไปในระดับสูงเป็นความเชื่อที่ถูกต้องตามพระวจนะขอให้เรามั่นอกมั่นใจ ให้เราตระหนักเรื่องนี้ว่าพระวิญญาณอยู่กับเราไม่ใช่รอบตัวเราพระองค์อยู่รอบตัวเราก็ได้แต่ให้เรามั่นใจก่อนว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราและเราเคลื่อนไปทางไหนพระสิริของพระเจ้าก็ปกคลุมเหนือสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นสรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงกระทำกิจเราเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะนำเราทำงานโอ้พระองค์จะในชีวิตของเราเคลื่อนไหวในเราแล้วคนมากมายจะได้เห็นพระสิริที่อยู่ในเราไม่ใช่อยู่นอกตัวเรา เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ